เขาบอกว่าจะสร้างคำประกอบด้วยตัวอักษรทั้งสี่ตัวจากคำว่า
Anekos.
โดยไม่คำนึงถึงความหมายจงหาความน่าจะเป็นที่คำนั้นขึ้นต้นและลงท้ายด้วยสระเสมอ ขึ้นต้นลงท้าย อ่ะมี มีตัวอักษรกี่ตัวมีหกตัวใช่ไหมเดี๋ยวเราจะมาแยกนะว่าอันไหนเป็นสระอันไหนเป็นพยัญชนะ เขาบอกว่าหาความน่าจะเป็นที่คำนั้นขึ้นต้นและลงท้ายด้วยสระเสมอสี่เลือกมาสี่ใช่ป่ะก็คือเราต้องสร้างคำเนี่ยสี่ขีดมา ต้องหาอะไรจากพวกเนี้ยมาเติมให้ได้ สระมีอะไรบ้าง อ่ะมาแยกก่อน พยัญชนะ กับสระ A เป็นสระ A I O U เนาะ N เป็นพยัญชนะ E เป็นสระ K เป็นพยัญชนะ O สระ S เป็นพยัญชนะ K ต่อมาเราแยกได้แล้ว อันดับแรกต้องมีความรู้เรื่องนี้ก่อนแล้ว ข้างหน้ากับข้างหลังเนี่ยต้องเป็นสระเสมอสระ มีกี่ตัว สาม เพราะฉะนั้นอันนี้สระ สระ สองสองช่องนี้อะไรก็ได้ นั้นสระมีสามตัวใช่ปะช่องแรกเลือกได้สามช่องที่สองเลือกได้สอง เพราะว่าสมมติว่าอ่ะช่องนี้มีโอกาสได้ A E O เลย แต่ว่าเลือกใช้ A ไปแล้ว ช่องไอช่องหลังนี้จะ A ได้อีกปะไม่ได้ก็ต้องเป็น E กับ O โอเค เพราะฉะนั้นถ้าเลือกสามอันนี้ก็เหลือสองอ่ะสมมติว่าเราใช้สระอันไหนไปดีสองตัวจากคำนี้ สมมติว่าเราใช้ A แล้วกันตัดทิ้ง แล้วเราใช้ O เพราะเราใช้แค่สระใช่ไหมเมื่อกี้ ก็จะเหลือ N E K S มีกี่ตัว สี่ตัว เพราะฉะนั้นไอ้สองช่องที่เหลือเนี่ยคุณจะใส่อะไรก็ได้ พยัญชนะหรือสระก็ได้ ก็เหลืออีกสี่คูณสามใช่ไหม เพราะช่องแรกได้เลยได้หมดสี่ตัว ช่องที่สองโดนใช้ไปแล้วตัวหนึ่งปุ๊บ ก็เหลือแค่สามตัว โอเค โอโอและทั้งหมดนี้มาทำอะไรกัน คูณสิ คูณได้เท่าไหร่ เจ็ดสิบสอง N S อันนี้คือ N E ใช่ไหมเพราะเขาเพราะว่าเราทำตามคำขอที่เขาต้องการ นี่คือ N E ต่อมา N S N S คืออะไร มั่ว มั่วเลย มีสี่ช่องนะเขาต้องการสี่ มีกี่ตัว มีหกตัว ก็หกห้าสี่สาม คิดแบบไม่คิดเยอะ คูณกันได้สามร้อยหกสิบ นี่คูณกันนะ เพราะฉะนั้น พี อี คือ เอ็น อี ส่วน เอ็น เอส ใช่ไหม เอ็น อี ส่วน เอ็น เอส อ่ะ พี อี เอ็น อี คืออะไร เจ็ดสอง เอ็น เอส คือ สามร้อยหกสิบ ตัดกัน เหลือ หนึ่งส่วนห้า อันนี้ไปลองตัดกันเองก็ได้ หนึ่งส่วนห้า